จับทางและอาการลุงระหว่างลงพื้นที่ไปพบชาวบ้านที่สุโขทัยเมื่อวานมีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเจ้าถิ่นคอยประกบดูจะยังไม่หายช็อกจากการไขก๊อกของปรีดีดาวฉายจนเกิดอาการลืมสคริปต์ต้องเรียกสมศักดิ์มายืนคู่พูดไมโครโฟนตัวเดียวกันโดยแซวดังๆว่ามาสิวันหน้าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไงตบมุกว่าแต่ตอนนี้ยังเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เพราะตนเป็นอยู่พร้อมกับหัวเราะก่อนบอกชาวบ้านว่าทุกคนเป็นได้หมดวันหน้าเด็กรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาเข้าสู่การเมืองทำเพื่อตัวเองกันต่อไปตนขอส่งต่อให้พวกท่านอยู่แล้วเรียกว่าลุงแม้จะทั้งถอนหายใจทั้งออกปากว่าเหนื่อยแต่ก็ยังคงพอมีอารมณ์ขันได้บ้างแม้จะอยู่ในสภาพที่ก่อนหน้าจะเคร่งเครียดกับสารพัดปัญหาในนอกรัฐบาลโดยเฉพาะเกมเตะสกัดของการเมืองที่ต่อคิวเก้าอี้ดนตรีจนที่ทำให้สิ่งที่คิดจะทำไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจที่แม้จะแก้โจทย์เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจของสมคิดและสิทธิ์สี่กุมารเพราะเงื่อนไขการเมืองที่เปลี่ยนไปในจังหวะสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจได้ปรีดีกับสุพัฒนพงษ์ยอมมาเปิดหน้าช่วยส่วนไพรินทร์ชูโชติถาวรที่โดนนักการเมืองสกัดก่อนหน้ามาช่วยทีมสบส.ที่เมื่อวานได้จังหวะเปิดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน 3,000 3 เดือนให้เด็ก 18 ปีขึ้นไปจำนวน 15 ล้านคนและหางานให้เด็กนักศึกษาจบใหม่ในจังหวะที่หลายฝ่ายกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจในเดือนนี้ว่าจะเกิดคลื่นใหญ่จากผลกระทบธุรกิจ SME ที่อาจมีการเลิกจ้างอีกจำนวนมากแต่ก็ใช่ว่าปัญหาจะจบกระทั่งมาเกิดภาพที่ส่งผลกระทบต่อภาวะผู้นำและการบริหารจัดการประเทศของลุงจากเคสปรีดีที่ประเด็นเอาการเมืองมากกว่าการบ้านหรือบ้านเมืองเริ่มถูกนำกลับมาวิจารณ์ลุงอีกครั้งโดยมีการฉายภาพกลับไปที่สมคิดและภาพซ้ำรอยครั้งปัญหาทีมเศรษฐกิจขาเดียวที่สมคิดเคยสะท้อนการทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยที่ภาพดังกล่าวยังกลับมาวนลูปเกิดซ้ำกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งพรรคประชาธิปัตย์เห็นคนละทางกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของพรรคภูมิใจไทยเรื่องทบทวนแบนสารพิษที่แน่นอนลุงรู้อยู่แล้วว่าต้องถูกรุมยำจากทุกฝ่ายในจังหวะหน้าสิ่วหน้าขวานของบ้านเมืองเรื่องเศรษฐกิจว่าเพราะไม่เด็ดขาดกับนักการเมืองเพราะเกรงใจหัวหน้าป้อมที่เกรงใจสันติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเจ้าของสถานที่พรรคพลังประชารัฐย่านรัชดาอีกทีที่เจ้าตัวออกตัวไม่รอใครแล้วว่าพร้อมนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนหากลุงโอเค ขณะที่อีกด้านพรรคเล็กทั้งพิเชษฐ์เต้007ก็ชงให้ลุงลุกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่แน่นอนดูทรงแล้วอาการแผ่นสะดุดของลุงย่อมจะต้องถูกเด็กปลดแอกที่มอนิเตอร์ลุงอยู่แล้วเอามาขยายผลเล่นลุงทุกเวทีเรียกน้ำย่อยไปจนถึงเวทีใหญ่ธรรมศาสตร์ 19 กันยายนที่แม้ลุงแดงผู้บัญชาการทหารบกที่เหลือเวลาเกษียณไม่ถึงเดือนจะบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็มีสัญญาณจากหลายฝ่ายที่เตือนให้จับตาสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทั้งในและนอกสภาช่วงเดือนนี้ที่มีประเด็นสำคัญถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาและมีหลายจังหวะทั้งประเด็นอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการพิจารณางบประมาณรวมถึงการอภิปรายไม่ลงมติจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับประเด็นของลุงทำเนียบ3ป.และประเด็นเซนซิทีฟด้านความมั่นคงผ่านเวทีม็อบย่อยและเวทีใหญ่ที่ลานโพธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่ในวันนั้นว่ากันว่าจะมีผู้ใหญ่ที่จะมาเปิดหน้าเข้ามาเป็นแนวร่วมกับเด็กและด้วยที่ผู้ใหญ่เข้ามาร่วมด้วยก็อาจนำไปสู่การ take action จากฝ่ายเกี่ยวข้องที่ดูแลความมั่นคงให้ต้องทำหน้าที่ที่ว่ากันว่าหลายฝ่ายกำลังจับตาการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์จากหน่วยรบต่างๆตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมจนถึงขณะนี้และไปจนถึงหลังจากนี้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหารเพื่อผ่าทางตันสถานการณ์ของลุงอย่างที่เคยเกิดข่าวลือหรือไม่แต่อีกชุดข้อมูลที่ผ่านมาจากอดีตกุนซือรองนายกรัฐมนตรีก็น่าสนใจเช่นกันที่ว่ากำลังมีบางฝ่ายคิดใช้วิธีโควิดรอบ2มาใช้กับสถานการณ์ทางตันทางการเมืองในการจัดการกับสถานการณ์บนถนนที่บังเอิญที่ชุดข้อมูลนี้มาตรงกับสถานการณ์วันนี้กับข่าวพบการติดเชื้อจากผู้คุมขังรายล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อว่าลุงจะผ่าทางตันสถานการณ์การเมืองในจังหวะการบ้านเมืองเศรษฐกิจวิกฤตก็จอดตรงหน้างานนี้ไปได้หรือไม่อย่างไรแบบไหนจะเป็นไปตามธีมที่น้องแดงติดแฮชแท็กที่ว่าจะไม่ยอมให้จบที่รุ่นเราหรือแบบไหนจากนี้